สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมไบค์ครับ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ดออโต้แกลเลอรีปทุมธานีครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ford Ranger FX4 Max คันนี้ครับ กับสมญานาม Baby Raptor ครับ จะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
เราก็มาพบกันกับตัวFX4 Max นะครับ วันนี้ก็เครื่องยนต์ 2.0 นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ 213 แรงม้านะครับผม
และแน่นอนนะครับในเครื่องยนต์ของฝากระโปรงคันนี้นะครับมีพละกำลังแรงม้าที่สูงนะครับเปิดฝากระโปรงมาฮัชช่าคุณจะเห็นเลยนะฮะว่าโช้คไฮดรอลิกนะครับจะติดตั้งมาจากโรงงานฟอร์ดทุกคันเลยครับ
มาพร้อมล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว พร้อมยาง BF KO2 นำเข้าจากอเมริกา จำหน่ายโดยฟอร์ดประเทศไทยค่ะ
สำหรับเจ้า FX4 Max คันนี้ครับ ช่วงล่างถูกพัฒนามาจากประเทศออสเตรเลีย มาพร้อมโช้คอัพ Fox พร้อม sub tank ตรงนี้ครับผม
ตัว X4 Max คันนี้นะผมก็มาพร้อมกับเบาะหนังทรงสปอร์ตนะผมเป็นหนัง Alcantara นะผมซึ่งเป็นหนังเกรดเดียวที่มีอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์นะครับผม
นะครับอุปกรณ์สำคัญในบรรดารถออฟโรดจะขาดไม่ได้ก็คือช่องแบงค์นะครับเป็นช่องอักสำหรับต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์วินลากรถนะครับและแน่นอนครับอุปกรณ์เสริมตัวนี้มีในรถ Ford FX4 Max ครับ
สำหรับเจ้า FX4 Max นี้นะคะ มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมระบบปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองค่ะ
กระบะ liner สุดแข็งแกร่งมาพร้อมกับ roll bar เหล็กและไฟเบรกจุดที่ 3
พบกับโปรโมชั่นดีๆที่
ฟอร์ดแจ็ค
และ